อีกเรื่องหนึ่งคือผมเห็น เพจของคุณรอมฎอนพรรคประชาชน นะครับ พูดแสดงเหมือนกับว่ามาคราวนี้ให้จับตาดูกำลังจะเอาอุยกูร์ซุกเข้ามา ในขบวนจีนผมว่า อย่าทำแบบนี้เลยนะครับคุณต้องพูดในสิ่งที่คิดว่ามีเหตุผล พูดอย่างนี้ทำให้คนแตกตื่นแล้วก็ดูรัฐบาลไม่ค่อยดีนะครับมันยังไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมไม่อยากให้คนสสพรรคประชาชนบางท่านหรือหลายๆท่านที่ทำอยู่เนี่ยอย่าใช้สถานการณ์นี้เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองแล้วดิสเครดิต รัฐบาลนะครับ มีอะไรมาบอกถ้าเราไม่ทำค่อยมาว่า หรือมีข้อมูลอะไรที่มันชัดเนี่ยพูดให้ชัดแล้วเอาหลักฐานมานะครับอย่างคุณรอมฎอนมาโพสต์อย่างเงี้ยผมอ่านแล้วผมว่าเฮ้ย มันเกินเลยนะครับว่าให้ช่วยกันจับตามองวันนี้จะมีอุยกูร์ซุกเข้ามาในขบวนมันพูดแล้วมันได้อะไรอะนะครับพูดแล้วพรรคประชาชนจะคะแนนเพิ่มเติมเหรอผมว่า ช่วยพิจารณาด้วยนะครับผมไม่อยากตอบโต้หรือพูดคุยกันแต่ว่าข้อเท็จจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับก็ กระบวนการส่วนเรื่องว่าจะเข้าไปถ่ายเขาได้มากได้น้อยเนี่ย ในบางส่วนเจ้าของหรือประเทศเขายังไม่อยากให้ถ่ายเนี่ยบางทีเราไปถ่ายแล้วเราไม่รู้ว่าคนผิดคนถูกเนี่ยมันกลายเป็นเราเอาหน้าตาของบางคนซึ่งเข้ามาอันนี้มันจะถูกตีความได้ถ้าเจ้าของไม่สบายใจก็จะเป็นการว่าเราก็ละเมิดสิทธิเขาแต่ถ้าบางส่วนเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรก็โอเคเราก็จัดการให้ชัดเจนนะครับอันนี้อยากให้